ครับที่หมายต่อไปของทหารไทยเรานะครับก็คือเนิน 350 นะครับซึ่งไทยเราถือว่าเป็นของไทยนะครับ ไม่ใช่พื้นที่ของกัมพูชานะครับ ย้ำอีกทีนะครับเนิน 350 นี่เป็นของไทยเรานะครับแต่ก่อนเคยมีโฆษกกองทัพบกนะครับบอกเนิน 350 เนี่ยอยู่ในดินแดนกัมพูชาซึ่งเกิดเรื่องเกิดราวกันในประเทศไทยเนี่ยเกิดการโต้แย้งกันนะครับวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับในสังคมไทยและในกองทัพนะ เนิน 350 นะครับเป็นดินแดนไทยนะครับซึ่งมันก็มีประโยชน์นะครับเราสามารถยึดได้นะครับไม่ได้ยึดในดินแดนของกัมพูชาเพราะมันเป็นดินแดนไทยนะครับมันก็มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เราสามารถยึดหรือควบคุมนะครับปราสาทตาควายได้อย่างถาวรนะครับเพราะเนิน 350 เนี่ยนะครับ มันเป็นจุดสูงคมนะครับถ้าเกิดกัมพูชาเขายึดได้นะครับหรือมันเป็นเนินของกัมพูชานี่นะครับเขาสามารถที่จะยิงคมหรือว่ายิงทำลายนะครับ ปราสาทตาควายของเราได้ตลอดเวลานะครับเขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบเห็นเราชัดๆเห็นเรานิ่งๆเด่นๆเลยนะครับ ข่าววันนี้นะครับทหารไทยเราก็ลุกคืบเข้าไปนะครับส่วนกัมพูชาเขาก็ต่อต้านอย่างเต็มที่แหละครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องนะครับเรื่องขีปนาวุธต่อต้านรถถังนี่นะครับแต่มันก็ไม่ได้ใช้ต่อต้านรถถังอย่างเดียวแล้วล่ะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเรื่องแล้วนะครับเรื่องขีปนาวุธของจีนนะครับที่เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดใหม่กิ๊กนะครับที่จีนส่งให้กัมพูชานะครับมายิงรถถังไทยแต่ว่ามันใช้ยิงได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่ยิงเฉพาะรถถังนะครับ ยิงที่ตั้งฐานทัพยิงบังเกอร์อะไรได้หมดล่ะครับแม้แต่เรือรบเขาว่าวันนี้จีนก็ส่งทูตมาเคลียร์นะครับแต่เราก็ไม่ไว้วางใจจีนแล้วแหละ <laughs> คือคนพูดอะไรหรือทำอะไรแล้วทำให้มั่นใจได้เชื่อถือได้ล่ะเราก็จะเชื่อถือนะครับแต่คนที่พูดแล้วการกระทำหรือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่น่าเชื่อถือเนี่ยพูดอะไรก็คงไม่น่าเชื่อถือละก็ยังว่านะครับจะขายอาวุธใครมีตังซื้อก็ขายให้มันไม่ใช่นะครับอย่างอเมริกาหรือทางฝั่งยุโรปหรือทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะขายอาวุธนะเขาต้องมีข้อแม้นะครับมันมีกฎหมายว่าห้ามนำอาวุธเขาไปใช้ในทางที่มันเป็นอันตรายต่อพันธมิตรหรือห้ามเอาอาวุธมายิง ประเทศเขาเองหรือเอาอาวุธนะครับที่เขาขายให้เนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดๆนะครับไปถล่มบ้านเมืองคนที่ไม่เกี่ยวหรือว่าไป โจมตีใส่ประเทศที่อาจจะกระทบความมั่นคงหรืออาจจะกระทบเรื่องราวต่างๆระหว่างประเทศพวกนี้นะครับแต่จีนหรือรัสเซียนี่ขายอุตลุดนะครับจนเป็นเรื่องกระทบความรู้สึกคนไทยอยู่นี่รถถังที่เราซื้อมานะครับไอ้ VT4 นะครับกระบอกปืนแตกเอง ผมว่าอาวุธของจีนนี่เชื่อถือไม่ได้นะครับอย่างไอ้เครื่องบิน J20 ที่ว่าเป็นระบบล่องหนสเตลเนี่ยผมก็เห็นนะครับมันมีแนวหมุดนะครับเครื่องบิน stealth อะไรมีแนวหมุดแสดงว่าการประกอบยังเป็นแบบเก่าอยู่ มันจะ stealth ยังไงอะเนี่ย เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับลำใหม่ล่าสุดของจีนนะครับฝูเจี้ยนก็ไอระบบคาตาเพาหรือระบบดีดส่งเครื่องบินเนี่ยขาขึ้นเนี่ยมันดันไปอยู่ชิดกับไอ้ลานที่รับเครื่องบินขาลงนะครับเวลาเครื่องบินขาขึ้นไปจอดเตรียมที่จะดีดขึ้นเนี่ย ปีกของเครื่องบินขาขึ้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในลานขาลงเลยนะอันนี้มีสิทธิ์ขึ้นลงพร้อมกันมีสิทธิ์ชนกันนะแล้วรถถังจีนรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเอาออกมาสวนสนามเนี่ยก็บอกปืนกระเล็กกระจิตลิดนะจะมาอ้างว่าสมัยนี้ใช้ปืนขนาดนี้ก็โจมตีรถถังได้แล้วมันไม่ใช่นะครับรถถังมันไม่ได้ไว้ยิงรถถังด้วยกันอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรือดำน้ำที่เราได้มานะจะเป็นยังไง <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณครับ